เป็นไง ดู texture
อะไรอะคะ
โอ
อื้ อดีอยู่
อาจุมม่า
เอชิมา ทุกคนวันนี้นะคะเขาเป็นสาวเกาหลีอันยองฮาเซโย แต่งตัวเป็นสาวเกาหลีขนาดนี้นะคะ เพราะว่าจะมาทำเมนูที่กำลังฮอตฮิต fever อยู่ในเกาหลีค่ะ นั่นก็คือแพนเค้กเกาหลีปิ้ง หรือที่ทุกคนรู้จักในนามว่าโฮต๊อก
ใครทำอะไรตกนะ
โฮต๊อก
ตอกโบกี
คือเด
โอ้ยอะไรของแกมันบ้าอยู่เนี่ย
เคนเจนา
อย่ามายุ่ง
ไม่ใช่ พูดกลับมาแล้ว
โอเค
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เอสเมอร์นะคะ ถึงนางจะเป็นแมวหยิ่ง แต่เขาก็สั่งให้นางอ้อนได้ เอสมา อ้อน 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 ดูบังคับขู่เข็ญนะทุกคน สบายเหลือเกิน แทชี่เนี่ยเฮียบาสงงไหมลูก ทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เราจะมาแข่งทำโฮต๊อกกันค่ะ ใครเนี่ยจะทำอร่อยกว่าไปต้องแข่งกับฉัน
จะบอกว่าฉันจะแข่งกับแก ฉันไม่แข่ง
ทำไม
ฉันไม่แข่ง
ฮะ
ฉันบอกไม่แข่ง
แกต้องแข่งทุกคนเรามาดูกันนะคะ ว่าใครทำเสร็จก่อนและของคนที่เสร็จก่อนจะอร่อยกว่าหรือเปล่า มาลองดูกันค่ะ นี่นะคะของดาชิ่งจะเป็นรสชาเขียวส่วนของเขาเนี่ยจะเป็นรส original ค่ะโฮต๊อกสำเร็จรูปค่ะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นภาษาเกาหลีเลย
ฮะแล้วฉันจะอ่านออกไหมวิธีทำภาษาเกาหลีเนี่ยไม่เอาอะ
ไม่ยากเลย
ทำทำไปตามความรู้สึกฉันแล้วกัน
ไม่มีทุกอย่างมาให้ครบเลยยีสต์เนี่ยเห็นไหมมันเขียนว่ายีสต์อยู่หัดอ่านหนังสือบ้างนะคะพี่เชฟอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ต้องอ่านและอันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแป้งแพนเค้กเกาหลีค่ะ
ก็แค่เราเอาแป้งเนี่ยไปใส่ผสมกับยีสต์คุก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 
ส่วนตอนนี้ ส่วนนี้เป็นแยมค่ะ
แล้วก็เทน้ำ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 ลงไป
เริ่มแรกนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่ยีสต์ลงไปเลย
ทำไมไม่ใส่แป้งก่อนอ่ะ
เอาแล้วแต่แกดิแกทำอะไรก็ทำมันไงอะ
ฉันใช้สมองอันเซ็กซี่ของฉัน แป้งต้องลงก่อนไม่งั้นยีสต์มันจะแบบว่าติดหนองข้างใต้โอ้แป้งมันสีเขียวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใส่แม่งหมดเลย
ส่วนของเขานะคะ ก็จะใส่ยีสต์ลงไปก่อนค่ะ น้ำอุ่นลงไปเลย
พอใส่แป้งปุ๊บผมจะเอาไม้เนี่ยมาตีมันก่อนให้เม็ดมันแตกตัวมันจะได้ละเอียดขึ้นนิดหนึ่งตอนที่เราคนกับยีสต์และน้ำจะได้ไม่เละ เอาต่อไปผมใส่ยีสต์โรยทั่วนะแล้วก็คนก่อน โรยต่อ
ไอ้จี้ ทำอะไรของแก มันจะกินได้เหรอ
เออ เออคอยดู
ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะใส่แป้งลงไป เพราะว่าเราใส่น้ำอุ่นไปนะคะ ตัวยีสต์เนี่ยมันก็จะทำงาน เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะตัวยีสต์มันจะแบบมันทำงานอะพอน้ำอุ่นอะ
ทำไมมันใช้น้ำเย็นแล้วมันไม่มามาทำงานเลยไง
เออไม่ทำงาน
มันขาดงานเหรอ
ช อืมแป้งนะคะมีกลิ่นแบบถั่วถั่วนี่
แน่
เหมือนแป้งจะมีเม็ดถั่วด้วยเว้ยเห็นปะ
พอผมคนแล้วครับคนผมจะใส่น้ำลงไปทีละนิดนะ อย่างนี้ก่อนแล้วก็คนแล้วก็ใส่น้ำทั่วทั่วทั่วแล้วคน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  เทใส่น้ำ ใส่น้ำหมดเลย แล้วคนคนคน เป็นไงดู texture เจอ
อะไรอะคะ เขาใส่แยมเข้าไปอ่ะ อันนี้แป้งอยู่นี่แต่เขาใส่แยมไปแล้วอ่ะนี่
แน่
เหมือนแป้งจะมีเม็ดถั่วด้วยเว้ย อืม ทุกคนเขาเข้ามาแล้วทำไมมันเป็นสีนี้อ่ะ มันเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้โหเซ็งเลยเขาไม่ยอมอ่านนะคะ
ไอ้เบ้อ เออว่าก็เลยไอ้เหี้ย
หัดอ่านหนังสือบ้างนะคะพี่เชฟอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ต้องอ่าน มันสุดวิสัยจริงๆนะคะเขาก็จะใส่แป้งมาผสมกับแยมแล้วก็ยีสต์ไปเลยทำไงดี โฮต๊อกเขาจะไม่มีไส้อ่ะ
เหนียวว่ะ มันติดอ่ะ เอามาทำไมอ่ะ
เขาไม่มีไส้เขาหาไส้ ไม่รู้มันเขาออกอันไหนเขาเร็วหมดเลย
โอ้
หอมมากทุกคนมันเริ่มแบบหนึบหนึบ
สูตรฉันใช้ช้อนตีเพิ่มความร้อนเบาๆจนมีพลังงานจนส่งผลไปถึงเนื้อแป้งกับยีสต์ทำให้เปิดปฏิกิริยาของความร้อนยีสต์สามารถเติบโตและพองขึ้นออกมาได้และแป้งฉันจะอร่อยกว่าของแก
สูตรบ้าอะไรผมไม่รู้ไม่เคยได้ยินทุกคนทำไมแป้งของเขามันดูย้วยๆก็ไม่รู้อ่ะมันไม่เห็นเป็นก้อนแบบของทัศเลยเนี่ยดูของทัศดิทุกคนมันดูเป็นแบบแป้งหนึบๆอ่ะแต่ของเขามันดู เป็นแป้งเหลวๆอ่ะมันดูแบบ มันดูไม่เหมือนที่คิดอ่ะ
ผมจะเอาเศษแป้งตรงเนี้ยเอามือล้วงเข้าไป นี่ให้มันเลอะมืออย่างเงี้ยรอแป้งแปะที่มือปุ๊บอันเนี้ยมันจะไม่ติดมือ
แป้งแกน้อยไป ของแก ดีอ่ะ
อืมยังไงล่ะมันนุ่มมากทุกคนมันนุ่มแล้วมันเหนียวอ่ะมันเหนียวจริงๆอะเนี่ยโอเคโอ้โห โอ้โห
เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะเพราะว่าแป้งของเขามันย้วยมากเลยนะคะมันไม่สามารถปั้นได้เขาก็เลยต้องใส่แป้งเนี่ยผสมเข้าไปโดยที่เขาไม่อยากใส่เลยอะหนึ่งกำมือมันเหลวมากเลยอะทุกคน ขอด้วยดิ ที่แข่งกันอยู่ปะเนี่ย
อันนี้
เหมือนช่วยกันนะตอนนี้
texture มันดีทุกคนโอ้ย เนื่องจากว่าผมจะทำเป็นแบบว่าแยมโรนะครับทุกคนผมจะไม่แบบว่ามันเป็นแบนก่อนถ้าเกิดว่ามันหนามากแป้งมันจะเยอะมันจะไม่อร่อย
ของแกมันดีอ่ะ
มาขั้นตอนต่อไปของผมนะครับผมจะใส่แจม mix โอ้ ว้าว
ตอนนี้นะคะแป้งของเขาก็เป็นอย่างนี้ แบะมากเลย
นี่เราจะม้วนอย่างนี้ยกขึ้นมาก่อน แล้วค่อยแบะลงไปครับ
ทุกคนส่วนของเขานะคะเราจะปั้นเป็นกลมๆก่อนแล้วเราก็จะแบะมันค่ะปึ๊ก แล้วมันก็ติดมือ แป้งของเขาได้แล้วแล้วเราก็แบะตรงกลางค่ะปึ๊กแล้วเราก็จะใส่ไส้ลงไปนะคะแต่ตอนนี้เขาไม่มีไส้แล้วสิ่งที่เขาทำได้ก็คืออะไรก็ได้ที่คิดว่าน่าเป็นไส้ได้เราไปไกลกันแล้วมี่ตอนเนี้ย
นั่นเลย
เราไม่ได้อยู่ในกล่องอะเราออกมาจากกล่อง
เอาฉันเสร็จแล้ว อ่ะ
ของเขานะคะเขาจะใส่ผงโกโก้แทนค่ะ ที่เกาหลีเนี่ยเขามีหลายไส้มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นไส้ชีสช็อกโกแลตผลไม้หรือไส้อะไรต่างๆนะคะมีหมดเราก็เลยลองปิกดูเผื่อได้ประกบมันค่ะห้ามไม่ไส้ทะลักเด็ดขาด ชึกชึก
ทำปั้นสิบหรือไงสองผมเสร็จแล้วครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องทอดไร้น้ำมัน
ฮะ ทำไปเรื่อย น่ากลัวจัง
นะอุ้ยไส้แตกไส้แตก ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใช้อุณหภูมิที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบถึงสิบห้านาที
อ่ะต่อไปของเขานะคะก็จะเป็นไส้มะพร้าวครับไส้ ชีสยืด ได้
สิบนาทีเรียบร้อยครับทุกคนมาดูกัน ว้าวโอ้โห ทุกคนน่ากินมากอะ ดูดิความเยิ้มของน้ำตาลซินนามอน โอ้โหข้างในนุ่มว่ะ โอ้ ควันควัน จูซี่จูซี่เอาใส่ใส่ก็ไปให้หมด โอ้ข้างในมันข้างในมันนุ่มโอ้โห โคตรนุ่ม มันนุ่มแบบเหมือนโมจิเลยข้างใน ข้างนอกกรอบๆแบบสไตล์ฝรั่งเศส
ไม่ อะไรมันจะขนาดนั้น
อืมแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครชนะ
กระจายความเสี่ยงค่ะเขาไปอบด้วย ชื่อขั้นแรกนะคะก็ใส่เนยลงไปเลย พอกระทะเริ่มร้อนนะคะเราก็โปะลงไปเลยค่ะทำให้มันเป็นทรงแบบว่าเหมือนแพนเค้กค่ะอ่าอ่า
โอ
อื้ อดีอยู่ นี่มาเป็นบันเลยทุกคน ช็อกโกแลต อ้าวไหนชีสอ่ะ
ทำไมไส้มันดูน้อยจัง
อืม
ชีสมันมีอยู่แค่ติ่งมด
<laughs> ทำไมมันมีน้อยจัง
แป้งหนามาก โคตรหนาเลย
ทำช็อกโกแลต
อืม
อืมอยากให้เราลอง
เหนียว โอ้ย แม่งไม่มีไส้เลยเนี่ยโคตรหนายังไม่มีไส้เลยคือโดนกัดไปคำแรกอ่ะ
อืมใช่หนูเริ่มเลยแกลองอันนี้แกลองอันนี้แกจะเปลี่ยนใจ
ขมอ่ะ
แป้งมะพร้าว
อืมนะ
หนูของแกเลยปะ
แต่แป้งแกมันหนาเกินถ้าไปร้านขายกูด่าร้านแล้วเนี่ย นั่งขายแต่แป้งทุเรศ
เรามาลองอันที่เขาอยากนำเสนอที่สุดค่ะก็คือแพนเค้กเกาหลีปิ้ง
มันดูแข็งๆวะ มีอะไรดีบ้างไหมเนี่ยของแกเนี่ย ข้างในมันแข็งโอ้อะไรเนี่ย
ไส้โกโก้นะคะแต่เป็นโกโก้แบบเป็นผงเลย
ไม่ต้องชิมรสชาติหรอกมันผงโกโก้แบบขี
เฮ้ยมันอาจจะด
มๆมาก
เฮ้ยมันด
แกีไม่ใส่น้ำตาลไปเลยแกมันจะดีได้ไง
เขามันทอดมา
ก็เอาโกโก้ไปทอดมันก็คือโกโก้ขมๆทอด
เขาจะใส่ผงโกโก้นี่
อะไรไม่รู้เนี่ยทุเรศมากเลยห่วยแตก
ทุกคนมันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นเว้ยเขาอาจจะตวงน้ำผิดนะคะก็เลยทำให้แป้งของเราอะเหลวเกินไปค่ะก็เลยทำให้เขาต้องใส่แป้งธรรมดาเข้าไปค่ะพอใส่ไปปุ๊บแป้งมันกลับไม่ใช่แป้งเกาหลีแล้วมันกลายเป็นแป้งแข็งๆด้วยความที่เขาโง่เขาก็เลยใส่ไส้เข้าไปกับแป้งมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันพังหมดเลยอะ
รสชาติก็ห่วยแตกมากเลย รู้ตัวก็ดีตัดสินได้ละไม่ต้องถามใครละ
แป้ง มงลง ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นการตัดสินที่เอกฉันท์ว่าเขาแพ้
ผิดตั้งแต่ต้นเลยโง่สุดๆ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำแล้วมันไม่ตรงปกเว้ยแต่ทุกคนไปลองทำก็ได้นะคะเพราะว่าเขาเห็นคนแชร์ตั้งหลายคนแล้วมันน่ากินมากๆเลยส่วนเขาทำผิดพลาดจริงๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอืม
เทคนิคคือพยายามดันตอนก่อนจะใส่ไส้อะ
อืม
ต้องให้มันบางมากๆมันถึงจะอร่อยตอนเราอบอะมันจะฟูกว่าเดิม
แล้วก็ตอนที่เราใส่น้ำลงไปผสมแป้งนะคะค่อยๆทยอยใส่อย่าใส่ทีเดียวหมดเลยแบบเขานะเพราะว่าแป้งเหลวนะคะใช้ไม่ได้แต่รสชาติของทัศนะคะคิดว่าใกล้เคียงสุดแล้วมันมีความหอม cinnamon แล้วก็หอมถั่วไปด้วยนะคะส่วนตัวแป้งเนี่ยมีความนุ่มและข้างนอกเนี่ยกรอบค่ะก็ไปลองทำกันได้นะคะทุกคนมันดีมากเลยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอยากให้เขากับทัศน์มาแข่งอะไรกันอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะเขาถ้าเขาจะเอาชนะทัศน์ได้ได้ทุกคนเขาทำสุดฝีมือเขาจะไม่ลืมและ
ทำ YouTube มานั่ง สามสี่ ปี
เขาทำมาสองปีเอง
ไม่เคยมีคลิปไหนแกชนะฉัน
มีป่าวะทุกคน
ไม่มีหรอก
จะมาสู้ใหม่ให้ได้
เออช่างมันกันนะไปแล้วแล้วเจอกันบ๊ายบาย ไปกินอะไรไม่รู้ กินหมากยังอร่อยไป
ได้ขายชิมไหม ขัดเลย ขัดเลยไม่คืออะไร อะไรไม่คืออะไรไม่กินเหรอ กินไม่ได้
ขาดได้แล้วไม่ต้อง
อะไรวะ
ชิมแล้วมันก็รู้ของแกมันกินไม่ได้หรอก ไป
ทรงแล้วพี่
ปิดคลิป